สวัสดีครับ นี่เลยครับ เพิ่งประกอบเสร็จครับสำหรับคันใหม่ของเรานะครับ เป็น Aero Bike นะครับ Cervelo S5 นะครับ รุ่นปีล่าสุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสีใหม่เลยเป็นสี 2026 นะฮะเป็นจักรยาน Aero ที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลกนะครับ สัญชาติแคนาดานะครับผม เดี๋ยวเรามาบวกเลขกันคร่าวๆแล้วกันนะ คันนี้ให้ถ่ายว่าจบไปที่ราคาเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่านี่ยังไม่ใช่ look finish นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรอีกนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเรามาบวกเลขกันดูคร่าวๆแล้วกันว่าเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้สภาพนี้โดนกันไปเท่าไหร่นะครับ ให้ดูนะครับ เฟรมนะครับ เฟรมตรงนี้เขาจะเรียกว่าเฟรมจักรยานนะฮะที่เราเห็นเป็นสีส้มอย่างเงี้ยผมเรียกมันว่าเจ้าส้มแลมโบ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับผม 235,000 บาท เฉพาะตัวโครงนะ หมดไป 200,000 กว่าบาทแล้วยังปั่นไม่ได้เลยนะฮะ แล้วชุดเกียร์ก็เป็นตัวท็อปของวงการจักรยานเลยครับ อย่างที่รู้กันนั่นคือ Shimano Dura-Ace นะครับ เซตนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็มือจับคู่นี้ ก็อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นขา power ด้วย ขา power ก็ตีไป120,000แล้วกัน 230,000บวก120,000เท่าไหร่แล้ววะ นั่นแหละนะ ไปบวกกันยังปั่นไม่ได้นะ แล้วก็มาล้อ Quinton Carbon Works นะครับ อยู่ที่ 150,000 บาทนะฮะ คู่ละ 150,000 บาทนะครับ แล้วก็ แค่ นี่ครับ แบนลุกครับ ผมบ้านผมเรียกว่า cleat นะ cleat ก็เป็นตัวถีบอะภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าตัวถีบอะตัวล็อกเท้าอะอันนี้ก็คู่ละหมื่นนะ คู่ละหมื่นครับผมยางเป็น Pirelli นะครับ P0 ตีไปกลมๆนะครับ ก็เส้นละ 2,000 หน้าหลังนะ หน้าหลังละ 4,000 นะครับผม แล้วก็ใบดิสนะครับ ตรงนี้เราไล่เบาเป็นนี่เลย สุดสาย คาร์บอน TI นะฮะ จะมีทั้งใบนอกและใบใน ก็ตีกลมๆ ใบละหมื่นอ่ะ อันนี้ก็20,000ละ โซ่ที่เห็นว่า 4,000 เนี่ย โซ่แค่นี้นะ 4,000 บาทครับผม แล้วก็มีตัวลูกรอกครับ ของ Ceramic Speed ครับผม ตัวนี้ก็ 25,000อ่ะ บวกเลขกันตามไปแล้วกันนะ ว่าจักรยานคันหนึ่งหมดกันไปเท่าไหร่ เฟืองไล่บงไล่เบาหรืออย่าไปนับเลย ของเล็กของน้อย และที่พีคที่สุดนะสำหรับวงการจักรยานที่ทุกคนต้องเจอนั่นคือเจ้าตัวนี้ เบาะตัวนี้นะฮะ เป็นเบาะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เราได้มานะครับ 16,200 บาทนะฮะ แค่นี้เองนะครับ นี่ 16,200 บาท ดังนั้นนะครับ จะซีเรียสมากเวลาถ้าใครมาอยู่ใกล้จักรยานแล้วถ้าใครเผลอไปทำจักรยาน ใครล้มแปะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนเนี้ยมันจะไปกระแทกพื้น แล้วตรงเนี้ยมันจะถลอกได้ยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม เท่าไหร่แล้วว่า เบ็ดเสร็จเท่าไหร่แล้วว่า ก็ ประมาณ 500,000 กว่าบาทได้เนาะ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป อัพล้อมาอีกยังไม่มาของหนักยังไม่มาเดี๋ยวจะมาในเดือน2เดือนนี้ อันนี้ให้ดู แบบว่าคร่าวๆก่อนนะครับ เอาแบบว่าพอไปได้นะฮะยังไม่ได้เต็มระบบนะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มใบดิสเป็นคาร์บอน TI อีกนะโอ้เดี๋ยวบอกว่าคันนี้ผมจะยัดของแต่งให้ แน่นๆเลยนะครับสำหรับ เจ้าส้มแลมโบของผมCervelo S5 ครับผม เป็นจักรยาน aero เข้ามาประจำบ้านเราแล้ว นะครับ สวยไหมสวยไหมฮะ ให้ถ่ายหนักเท่าไหร่ 7 กิโลครับ 7 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ เป็นไงบ้างครับ วงการจักรยานไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งกันเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> อันนี้ก็แล้วนี้ก็เอามาเปลี่ยนล้อ แวะแวะหน่อยละกัน ไหนๆก็เอามาให้ดูแล้ว อันนี้ก็ 500,000 กว่าบาทแล้วนะมาดูคันต่อไปนะ คันนี้ก็เหมือนที่เราเห็นกันคลิปที่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจ ผมเอาจักรยานมาให้ดู มากด dislike ผมทำไมทำไมครับจักรยานผมมันไปขัดหูขัดตาใครเหรอครับ <laughs> อย่า dislike กันเลย กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็น คันนี้จะแน่นๆมาเลยนะครับสำหรับ S-Works SL8 อันนี้เคยเห็นมาแล้ว แต่มันจะต่างจากคลิปที่แล้วยังไงก็คือล้อครับวันนี้ เรามาเปลี่ยนล้อเป็น NV นะครับ เป็นล้อ NV ล้อที่แชมป์ทูร์เดอฟรองซ์คนล่าสุดใช้นะครับ หรือเทเดตโพกาชานั่นเองจากทีม UAE นะครับผม นี่ครับต้องบอกว่าใหม่จัดเบาะเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเบาะ S-Works ตัวใหม่ อันนี้ก็ประมาณ 15,000 แพงมากนะเบาะจักรยานนะฮะ คันนี้ก็อันนี้จะเบากว่า จะอยู่ที่ประมาณ 6.7 6.8 โลนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นทรงออลาวนะครับ อันนี้ก็เต็มระบบเหมือนกันเลย Ceramic Speed ทุกระบบ แล้วก็ ขายใบจานเป็นคาร์บอน TI นะ บ้านผมต้องไปสุด แล้วก็เป็นยางตัวใหม่ นี่ Continental นะฮะ ที่เพิ่งขายใหม่เลยนะฮะ เส้นละกี่พันนะ หลายพันน่ะ แพงกว่า 3-4 พันนี่แหละ ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็มาด้านนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข็นมาจอดแบบ อันเนี้ย ขอบคุณร้านเล็กไบค์ด้วยนะครับ ร้านเล็กไบค์นะครับ ที่ดูแลรถให้เรา เรามากันแบบสดๆเลย นี่เวลาเราจอดจักรยานเราก็จะจอดกันประมาณนี้ นี่ก็สนนราคา ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ 2 คันล้านกว่าบาท แล้วก็ยังมีที่บ้านอีกนะ มี service อยู่เป็น gravel มี TT อย่างที่เคยเห็นไปคลิปที่แล้วก็เท่าไหร่ละ4คันใช่ไหม แล้วยังมีโคนาโก้ที่ยังไม่ได้ประกอบอีก2คันนะครับผม ก็ ใครที่อยากจะเข้าวงการจักรยานนะครับ ไม่ต้องมาถึงระดับนี้ก็ได้ จักรยานอะไรก็ปั่นได้นะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่นี้มันเป็นในเรื่องของรสนิยมนะ เรื่องของความชอบนะครับ ยังไง ไม่ว่ากันอย่าว่ากันนะครับผม บางคนชอบรถหรู รถแพง รถถูก รถอะไรเหมือนกันครับ ไม่เป็นไร อย่าบูลลี่กัน อย่าตัดสินกัน ไปปั่นนะ ต่อให้เราเนี่ย ผมปั่นเนี่ย คันละ 5-6 แสนนะ ผมบอกตรงนี้เลยนะ ก็เหนื่อยเท่ากับปั่นจักรยานเท่าราคาไม่กี่พันนะครับ แต่โอเคมันอาจจะมีเทคโนโลยีไฟฟ้า ความเบา ความลื่น ความไหลมาช่วยได้หน่อย แต่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นอย่างเราเนี่ย ปั่นอยู่แค่ 35 38 40 อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยต่างหรอก เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วถ้าคันนี้จะเป็น complete look เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดู อีกทีนะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้จะยัดของแต่งเท่าที่มีท็อปใส่ไปให้หมดเลยนะฮะสำหรับ Cervelo S5 นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วิ่ง ประหยัดสุดแล้ว <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ